ครับผม วันนี้เจอกันที่สวนยางนะครับผม ก็มาเช้าๆวันนี้ก็มีการ หยอดน้ำกรดช่วงเช้าๆนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับผม สายๆนะครับผม นี่ครับ ยัดไส้นะครับผมมันออกเยอะ นะครับ นี่ นะครับ วันนี้ราคากี่บาทครับ วันนี้ ก็ราคายางน่าจะขึ้นนะครับวันนี้ ก็ น่าจะแกะวันนี้นะครับผม ทีมงาน ครับที่หยอดน้ำกรดนะครับผม คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะครับผม ที่หยอดนะครับผม นี่นะครับ แล้วเอาที่แกะออกนะครับผมใส่เข้าไป นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการแกะขายนะครับผม นี่นะครับน้องงอนนะครับ ครับมันไหลดีนะครับผม ก็กรีดมา4 เมตรคืนนี้นะครับผม คืนนี้4 เมตรนะครับผม ก็4 เมตรขายนะครับ นี่นะครับต้องแกะออกนะไม่งั้นกะลาเต็มนะครับผมไหลออกหมดนะครับผมแกะออกก่อนนะครับเวลาเรากรีด แล้วค่อยเอาไปใส่คืนนะครับผม แล้วก็แกะใส่ตะกร้าขายนะครับ นะครับผม ออกดีครับ นะครับกด นี่นะครับผมวิธีหยอดนะครับผมง่ายๆครับผม เด็กๆก็หยอดได้นะครับผม ก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมนะครับ แต่ก็เสียเวลาแกะออกหน่อยนะครับผมกลางคืน จะหยอดช้าหน่อย ครับผม ตัวนี้ไหลออกข้างนอกนะครับ <laughs> ไปตามน้ำ <laughs> ตัวนี้ นะครับผม ครับผม เนี่ยครับเกือบครึ่งกะลานะครับผม กรีดเมื่อคืนนะครับผม เกือบครึ่งกะลา นี่นะครับผม ต้นใหญ่ก็ออกเยอะนะครับผมออกตามต้นนะครับผมต้นเล็กก็ออกตามต้นเหมือนกันนะครับผม ก็ชาวสวนยางนะครับผม ราคาขึ้นนะครับวันนี้ นะครับผม ดูวิธีการหยอดน้ำกรดนะครับผม เย็นสดชื่นนะครับผม อยู่บริเวณสวนนะครับผม ยางพาราก็ เต็มนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกนะครับ ก็ค่อยๆหยอดนะครับจนให้เต็ม ก็ส่วนที่เราแกะออกเมื่อกี้ก็วางนะครับ มันแห้งก็แกะขายได้เลยนะครับ มีดนะครับ ดีครับ ลูกฟุตบอลเลยนะครับ กลมเหมือนลูกฟุตบอลนะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆนะครับผมบรรยากาศที่สวนยางวันนี้ ก็ ฝนไม่ตกแล้วนะครับผมสามารถกรีดยางได้แล้วนะครับผม ก็ชุ่มฉ่ำไป 2-3 วัน ก็ถือว่าต้นยางได้น้ำฝนนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ
ใช่ผมไป